เคสนี้เราเจอคุณยายร้านขายน้ำอยู่วัดหลวงพ่อปาน วัดบางนมโค หลังจากที่พวกเรากราบหลวงพ่อปานเสร็จแล้ว ก่อนกลับเราแวะมา ซื้อน้ำดื่มที่ร้านคุณยาย แกก็รู้สึกแปลกๆ รู้สึกว่าเหมือนมีอะไรบางอย่าง และทำท่าทีตกใจในกลุ่มพวกเรานะครับ ก็เดี๋ยวให้อาจารย์เอ็กซ์ ได้เล่าเรื่องนี้ต่อครับ
อันนี้นะครับ คือการปลดปล่อยวิญญาณ เห็นเป็นคุณตาพอดีคุณยายก็บอกว่าคุณตาเขาเสียมานานแล้วเขายังเป็นห่วงลูกหลานและเป็นห่วงยายอยู่ เขาก็เลยยังอยู่กับคุณยายอยู่ ยังอยู่กับลูกหลานอยู่ทีนี้บางบังเอิญมาเจอกันที่วัด ของหลวงพ่อปานนะครับเรามากราบท่าน แล้วพอดีป้าก็เห็นผมลงจากรถก็ถือเศียรพ่อปู่พระพิราพอยู่ด้วยแล้วท่านรู้สึกว่าเลยถามกับเพื่อนว่า เป็นร่างอะไรหรือเปล่า แล้วพอดีก็มาบอกกันว่าเรามาทำบุญเฉยๆไม่มีอะไรก็นี่เดี๋ยวให้เพื่อนโอ๊ตเขาปรับ ภพภูมิให้เดี๋ยวลองมาเช็คกันอีกทีเป็นไงบ้างเดี๋ยวส่วนผมก็จะให้ยันครูของครูบาอาจารย์ไว้ช่วยคุณยายอีกทีหนึ่งนะฮะจะให้ท่านโอ๊ตก็ปรับก่อนให้เรียบร้อยก่อน อันนี้ก็ให้เขาท่องคาถาขององค์สัมมาสัมพุทธเจ้าไปแล้วนะครับเขียนให้คุณยายไปแล้ว ก็เป็นคาถาพุทโธกรรมฐานโมกรรมติจิตธรรมพุทโธ กับคาถาของ องค์สมเด็จโตครับ เมตตากุตังอรหังเมตตาเป็นคาถาสองบทนี้ ที่จะช่วย ปัดเป่า แล้วก็ให้แผ่เมตตาให้กับ เจ้ากรรมนายเวรต่างๆแล้วก็เป็นคาถาเมตตาด้วยเพื่อไว้ปกปัก รักษา ด้านเมตตาครับ
ระหว่างที่อาจารย์โอ๊ตกำลังแผ่บุญกุศลให้อยู่นั้น วิญญาณของคุณตาที่แฝงอยู่ในร่างของคุณยายก็หลุดออกไป ทำให้คุณยายสะดุ้งแล้วชักเอามือออกไปนะครับ
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรคุณยายอันนี้ โอ๊ตไปแล้วเรียบร้อยแล้ว ท่านรับรู้แล้ว
อาจารย์โอ๊ตเช็คพลังงานให้คุณยายอีกรอบ พบว่าพลังงานลบในกายของคุณยายหมดไปแล้ว เปลี่ยนเป็นพลังงานเทวดาเบื้องบนปกปักรักษาแทนแล้วครับ
ท่านรับแล้วนะ
ยายเดี๋ยวผมให้ยันพ่อปู่ไว้ให้
ยายก็ไม่มีตังค์ให้
ไม่เป็นไรครับ
เราไม่ใช่มาเอาเงินครับมาช่วยเฉยเราจะช่วยให้ยายต่อไปนี้ชีวิตได้ดีขึ้นได้ไม่ต้องมีใครมารังควานพวกเราไม่ให้เป็นคนพวกเอาเงินพอดีเรามาแล้วก็มาเผยแผ่ครูบาอาจารย์นี่แหละมาทำบุญเฉยไม่ต้องคิดเรื่องเงินกับพวกผม
กระตุกล่าง
โชคดี
มันกระตุกล่าง
นะ
ใช้ไปเยอะ
คนจนลูกอยู่ตรง
ครับไม่เป็นไรงั้นเดี๋ยวผมเชิญปู่วิราชมาเขียนยันหน้าผากให้คุณยายเนาะเก็บแปะรักษาไว้นะ เดี๋ยวผมขอหน้าผากหน่อยนะเพราะปู่ลงผมจะมองไม่เห็น
จ้ะ
ได้เข้าตัวเองด้วย
มีแต่โชคดีโชคปัง ใครที่รังแก จะไม่เข้ามาอีกนะ โอ้โชคดีก็เจริญเจริญ
นมัสการครับท่านปู่
เดี๋ยวให้โอลงมาจากทีนึงครับว่ามาแล้วยัง ช่วยยายครับอันนี้เรามาด้วยเจตนาดีอยู่แล้วไม่ได้มาอะไร
จ้ะ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับให้ช่วยทีนึงว่าสิ่งที่ปู่ลงให้เรียบร้อยแล้ว
ให้เขาเช็ค ฝรั่งให้หน่อย
ทีม
ในครูบาอาจารย์อยู่ด้วยด้วย
เรียบร้อยแล้ว
เขาได้โชคลาภเยอะนะ
โอ้โชคลาภเยอะ
พ่อป้าค้าขาย
เดี๋ยวลูกค้าจะเข้าเยอะๆปัง
นี่แหละครับ
คุณใส โอเคเลยท่านให้แล้วสาธุ
ถ้าปู่ให้ก็ขอปู่ก็ปู่ให้โอเคครับไปคุณยาย
เนี่ยอย่างเงี้ยป้าขายของไปเลยทีเนี้ย
ตอนนี้รวย
สบาย
แต่ไม่มีคนแจ้งไง
ตอนนี้
ไม่ทำอะไรไม่ได้ป้าแล้วปู่ครูบาอาจารย์ก็คุมท่านป้าอยู่ตอนนี้
ไม่มีฮะไม่มีทำได้แล้วตอนนี้
สาธุ
แต่ว่าไอ้ดวงจิตของแฟนป้าที่อยู่น่ะท่านก็รับบุญท่านก็ดูอยู่ด้วยแหละ
คุณตา
จ้ะ
แต่ว่าเขาขึ้นมาเขาไม่ได้เป็นผีตอนเนี้ย เขาขึ้นก็ได้บุญเขาขึ้นอีกระดับเทวดาชั้นล่างก็ว่าได้ตอนนี้
จ้ะ
ตอนนี้เป็นอย่างนี้ป้าเป็นสองอย่างเป็นสองอย่าง <coughs> อย่างแรกคือที่ผมดูครั้งแรกก็คือจะเป็นตาที่เห็นอยู่สุดท้ายคือเป็นตาของคุณยาย
เอามือผมกระตุกเลยแรงไม่แรง
อืม
ขยักที่สองก็คือตอนนี้ปรับให้แล้ว
ใช่เขาดึงมือ
ผมอะครับดึงผมก็เหมือนกันผมค้างอยู่เนี้ย
ปรับเรียบร้อยแล้วตอนนี้เขามีพลังอยู่ข้างบนแล้วตอนนี้คือ
เขาดึงมือ
คือเขาไม่ได้อยากไป
เป็นพลังที่ไม่ใช่พูดผีข้างล่างแล้ว
แต่ว่าพอเราคุย
อันที่สอง
เขาห่วง
ดีๆใช่ความ
คือขยักที่สามก็คือ
เขาห่วง
ห่วงผูกพันครับเข้าใจนะเรื่องพวกนี้
ตอนนี้ผมได้เชิญพ่อปู่ไว้ล่าง ได้เขียนยันครูของพ่อปู่ไว้ให้กับ
เพราะว่าอันนี้ยังไม่ดี
เคสอย่างนี้เยอะ
คุณยาย ช่วยปกปักรักษาคุณยายตามที่เพื่อนผมจับเมื่อกี้คืออาจารย์โอ๊ตจับเมื่อกี้คือตอนนี้มีคุมหมดแล้วแล้วเมื่อกี้คุณยายอยากได้ทั้งเมตตาทั้งปู่ก็ทำให้ทั้งเมตตาทั้งโชคลาภทั้งอะไรให้หมดเลยแล้วตอนนี้มีการคุณใส
ถ้าให้โชคลาภ พ่อป้าค้าขายเห็นไหมจะไม่เหมือนกันนะ
ตอนนี้นะ หลังจากนี้คุณยายจะดีขึ้นเอาคาถาตัวนี้ไปให้ลูกด้วยนะ
ปกติพ่อปู่พระพิราพจับด้วยการคุณใส
จ้ะ
สิ่ง
ออกนะ
ลูกสาวคนเดียว
อดีตที่ผ่านมาไม่ต้องนึกถึงอะไรกันทั้งคู่
อันนี้ โชคลาภเลยเพราะป้าเขา
จ้ะ
ตั้งหน้าตั้งตาทำมาหากินแล้วเดี๋ยวแผ่บารมีเยอะๆแล้ว
ค้าขาย ให้ตามสถานะ
แถวนี้ก็แผ่ให้หมดแล้วแถวนี้
ทุกอย่างจะกลายจะดีขึ้น เนาะ
แล้วที่ใส่บาตรทำบุญทุกวันก็ไม่ถึงเขา
แฝง
จะนี่อย่าถึงทำตามที่ผมบอกก็คือพอเสร็จปุ๊บว่าท่องคาถานี้ก่อนแล้วใส่
ใช่ไหม จ้ะ
มันไม่ถึงใช่ไหมล่ะอธิษฐานไม่ได้
อันนี้ถึงท่องคาถาของหลวงพ่อปานพอเสร็จปุ๊บท่องคาถาพวกนี้แล้วก็นึกถึงคุณ
จ้ะ
มันไม่ขาวไงก็เลยอธิษฐานไม่ได้มันแผ่ไปไม่ได้
ตานึกถึง เจ้ากรรมนายเวรนึกถึงสรรพสัตว์ทั้งหลาย
เขาอยู่กับเราอ่ะ
นึกถึงองค์สัมมาสัมพุทธเจ้านึกออกป่ะเดี๋ยวตอนนี้ได้แน่
จ้ะสาธุโอ้ให้
ถึงเต็มๆเลยครับตอนนี้หลังจากนี้จะมีจะดีขึ้น
ดีขึ้นเถอะลูกสองคนลูกลำบากเหลือเกิน
นะ งั้นผม
ทำอะไรเอาพระพุทธเจ้าอ้างพระพุทธเจ้าอ้างหลวง
ลูกสาว
นะ
พ่อปานเลยอ้างท่านเลยครับ
จ้ะ จ้ะ
เนี่ยครูบาอาจารย์อยู่นี่อ้าง
จ้ะ
องค์ปฐมก็ได้ป้ารู้จักเนาะ
จ้ะ จ้ะ
อ้างองค์ปฐมที่สุดเลยหลวงพ่อปานเลยแล้วก็พ่อปู่พระพิราพครูบาอาจารย์นี้อ้างอย่างนี้เลยครับ
จ้ะ จ้ะ